สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน พบกับคุณครูเอ๋นางสาวอุมารัตน์เหลือรักจากโรงเรียนชลประทานสงเคราะห์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง พบกับเด็กๆชั้นระดับอนุบาลปีที่สามในหน่วยการเรียนรู้กลางวันกลางคืนเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้เราพบกันเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วค่ะเด็กๆ คุณครูเอ๋เลยจะชวนเด็กๆมาขยับร่างกายออกกำลังกายไปพร้อมกันกับคุณครูเอ๋ก่อนเข้าสู่บทเรียนค่ะ เด็กๆเตรียมตัวเลยค่ะ เราไปลุยกันเลย
ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี
เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูเอ๋จะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนค่ะ สัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนมีมากมายหลายชนิดเลยนะคะเด็กๆ แต่วันนี้คุณครูเอ๋ขออนุญาตยกตัวอย่างมาเพียงบางส่วน จะมีอะไรบ้างนะ ไปชมกันเลยค่ะ สัตว์ที่หากินเวลากลางคืนและสัตว์มีพิษได้แก่ Bat ค้างคาว Owl นกฮูก Snake งู Scorpion แมงป่อง เด็กๆ คะ เด็กๆ ช่วยคุณครูหาค้างคาวในรูปหน่อยได้ไหมคะ ว่าเจ้าค้างคาวอยู่ตรงไหนเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆ ค้างคาวอยู่บนต้นไม้ห้อยหัวอยู่นั่นเอง ค้างคาวเป็นสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนค่ะ เด็กๆรู้จักสัตว์ที่คุณครูเอ๋ยกตัวอย่างให้ดูกันบ้างไหมคะ เคยเห็นเจ้าสัตว์เหล่านี้ตัวเป็นๆบ้างหรือเปล่าเอ่ย เด็กๆคะ สัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ที่มีพิษและดุร้าย ดังนั้นช่วงเวลากลางคืนเด็กๆไม่ควรออกไปเล่นนอกบ้านนะคะ โดยเฉพาะที่ที่มีหญ้าปกคลุมหนาทึบ สัตว์ดุร้ายเหล่านี้จะชอบอาศัยและแฝงตัวอยู่ค่ะ วันนี้คุณครูเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กิจกรรมสนุกคิด เด็กๆ คะ ตอนนี้เรามีสัตว์ในภาพทั้งหมดกี่ตัวนะ เรามาช่วยกันหาคำตอบดีกว่าค่ะ อยากรู้จังเลยว่าเรามีเจ้านกฮูกกี่ตัว เด็กๆ ช่วยคุณครูเอนับหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมด สิบ ตัว ครูเอจะใส่เลข สิบ แทนจำนวน สิบ นะคะเด็กๆ ต่อมาเรามีค้างคาวอยู่กี่ตัวคะเด็กๆ ช่วยคุณครูเอนับค่ะ หนึ่ง เรามีค้างคาวอยู่ทั้งหมด หนึ่ง ตัว คุณครูเอจะใช้เลขหนึ่งแทนจำนวนหนึ่งนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ เรามีนกฮูกสิบตัว มีค้างคาวอีกหนึ่งตัว เท่ากับในภาพมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ เราก็เอาสิบมาบวกกับหนึ่งจะได้เท่าไหร่นะ เด็กๆ ช่วยกันนับจำนวนสัตว์ทั้งหมดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เก่งมากค่ะเด็กๆ ในภาพเรามีสัตว์ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว เราสามารถใส่เลข สิบเอ็ด แทนจำนวน สิบเอ็ด ได้เลยค่ะ กิจกรรมหลังการเรียนรู้ ให้เด็กๆ วาดภาพสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนที่เด็กๆชื่นชอบมาหนึ่งชนิดค่ะ แล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอหรือถ่ายภาพผลงานส่งมาอวดคุณครูและเพื่อนๆในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ